สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ มอเตอร์นะครับมอเตอร์บัสเลด สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ รอบอยู่ที่ สามพันสามร้อย รอบนะครับ รอบสูงนะครับ สูงพอสมควรนะครับ สามพันสามร้อย รอบ หนึ่งพัน วัตต์ เราก็เอาไปใช้กับ รถไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เน้นไปรถไฟฟ้า Modify นะครับ มอเตอร์ Modify ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ที่เพลาขนาด สิบ มิลนะครับ รุ่นเล็กนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้ น้ำหนักอยู่ที่ สามกิโลเจ็ดนะครับ ตัวนี้ สามกิโลเจ็ดขีดนะครับ สามพันเจ็ดร้อย กรัม นะครับ เป็นมอเตอร์ ที่ใหญ่กว่ารุ่น ใหญ่กว่ารุ่น เจ็ดร้อย วัตต์ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ใหญ่กว่า เจ็ดร้อย วัตต์ ใหญ่กว่า ห้าร้อย วัตต์ นะครับ น้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ มาพร้อมกับตัว control ขนาด หนึ่งพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตัวนี้ กินกระแส ยี่สิบ แอมป์นะครับ ปกติ ยี่สิบ แอมป์ peak ได้ไม่เกิน สี่สิบ นะครับ เกิน สี่สิบ พัง นะครับ peak ก็คือพังนะครับ ตัวนี้ห้าม peak ถึง สี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นใส่เบรกเกอร์ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ นะครับ สามสิบ แอมป์ เวลามัน peak มันจะได้ไม่พังนะครับ เราก็มา ดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อใช้งานจริงกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกก็คือต่อสายไฟตามสี เอาสีเหลืองมาเข้า ตามนี้เลยนะครับ มันเรียงอยู่แล้วก็วางไปเลยนะครับ สีเขียว สีน้ำเงิน เอาสีน้ำเงินใส่เข้าไปก่อน ขัน ครับ ขันเข้าไป ตัวนี้สีเหลือง น้ำเงินแล้วก็เหลือง อะไรทับใคร อันไหนทับอันไหนก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับ อืม เรียกไข่ทับไข่ นี่ทับหน้า ทับฟ้า ทับเรือ พอ นี่ครับ เราเอาไปใส่เครื่องเรือก็ได้นะครับ ไปใส่เรือใส่ รถใส่เลื่อย ใส่ อุปกรณ์ที่ต้องใช้กำลังหมุนใช้แรงหมุนนะครับ เอาไปใช้กับพัดลมก็ได้นะครับ แต่รอบจัดไปหรือเปล่าไม่รู้ สามพันสามร้อย เนี่ย มันน่าจะจัดไปนะครับ สามพันสามร้อย รอบนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม แรงม้านะครับ หนึ่งจุดสาม แรงม้า หนึ่งแรงกับอีกนิดนึงนะครับ หนึ่งจุดสาม แรง นะครับ เพราะฉะนั้นแรงขนาดนี้เราก็เอาไปใช้ทำรถโคคาร์ท สำหรับเด็กได้นะครับ ผู้ใหญ่ไม่ไหว นะครับ ใส่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับ สำหรับ ซี วี ที นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ ก็ใช้ได้นะครับเราต่อสายเส้นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาต่อสาย horn sensor นะครับ horn sensor ตัวจับสัญญาณฮอ สัญญาณ horn นะครับ horn sensor ก็คือเขาจะปล่อยไฟจากกล่องเนี่ยไปเลี้ยงที่หลังมอเตอร์ท้ายมอเตอร์นะครับแล้วท้ายมอเตอร์ก็จับจับทิศทางของแม่เหล็กนะครับแล้วก็ปล่อยสัญญาณกลับเข้ามาที่ส่งสัญญาณกลับมาที่กล่องกล่องก็จะปล่อยไฟไปตามสีนะครับเหลืองเขียวน้ำเงินนะครับสลับกันไปวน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 นะครับทำให้มอเตอร์เกิดการ ทิศทางการผลักของแม่เหล็กไฟฟ้าทำให้มอเตอร์หมุนนะครับ horn sensor ก็จะทำให้มอเตอร์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงนะครับ เดี๋ยวเราลอง ต่อ นี้ดูนะครับ เรา ต่อแบบ แบบเตรียมไว้ สำหรับไอ้นี่ด้วยต่อสายไฟ นะครับ แล้วก็พอต่อได้เสร็จมันจะมีสายไฟที่จะต้องต่อ สี่สิบแปด โวลต์มานะครับ แล้วก็มีสาย คันเร่งเดี๋ยวเราเอาสายคันเร่งมาต่อก่อนนะครับ สายคันเร่งคันเร่งเราใช้ volume นะครับ ใช้ volume ควบคุมอย่างนี้นะครับตัวนี้ไม่เหมาะกับ volume แต่เราลอง volume ใส่นะครับมันจะเหมาะกับคันเร่ง แม่เหล็กไฟฟ้าคือคันเร่งมือกับคันเร่งเท้า นะครับ เดี๋ยวเราจะ test ดู นะครับเราก็เอาตัว test รอบมาแปะไว้ด้วย ตัว test รอบ เราหมุน พันไว้ก่อน นะครับ แล้วก็เอา แบตเตอรี่ เราใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ สี่สิบแปดโวลต์ นะครับ มาต่อ แบตลิเธียม สี่สิบแปดโวลต์เราต้อง test ให้แม่นๆมั่นๆแม่นๆมั่นๆนี่แหละ ครับพอเราต่อไฟได้เรา test ไฟนะครับจับสายแยกแล้วก็ดูไฟนะครับยี่สิบ ห้าคูณสองก็ประมาณห้าสิบโวลต์นะครับ เดี๋ยวเรา ลอง test กันดูเลยนะครับ เราเอาไฟบวก ไฟบวกเข้าไฟบวกนะครับบวกนี่เราต่อคู่กับไอตัวสายคันเร่งเลยนะครับเฮ้ยไม่ใช่อันนี้เรียกสายสวิตช์กุญแจนะครับ สายสวิตช์กุญแจเราเปิด ต่อสวิตช์กุญแจไว้อันนี้เป็นลบ นะครับ สายลบ สายสวิตช์กุญแจแล้วก็สายลบนะครับ เส้นอื่น ก็ เราต่อให้ test ได้ชัดๆนะครับ test ชัดๆ ก็ หลังจากต่อเสร็จนะครับเราก็ลอง test เลยนะครับ โดยการเปิดไฟเข้านะครับ ดูสายอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับแล้วก็เบรกเกอร์พร้อมเราเปิดสวิตช์ปึ๊บนะครับ ไฟเข้าแล้วนะครับสี่สิบแปดโวลต์ถึงห้าสิบโวลต์นะครับเราเร่ง นี่นะครับ นี่นะครับ เร่งสุด เดี๋ยวเราเร่งไว้งี้ก่อน แล้วเราลอง test กับทางมอเตอร์นะครับ มอเตอร์กลับหลัง ไม่ พันวัตต์ขึ้นไปนี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องเบาก่อนแล้วเร่งใหม่ นะครับ กลับทางนะครับหมุนด้านนี้ หมุนถอยนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับนี่นะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาเราปล่อยหยุดนะครับเราต้องเบาก่อน แล้วค่อยเร่งใหม่นะครับหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ ตัวถอยหลังได้ตัวนี้เบรกนะครับเบรก เบรกนี่จะใช้ในกรณีที่เราเร่งเร่งคันเร่งไว้นะครับเร่งเครื่องสมมุติเราเร่งเร่งรถวิ่งเร็วนะครับแล้วเราเหยียบเบรก เหยียบเบรกแตะเบรกปุ๊บมอเตอร์เขาจะหยุดนะครับเครื่องไม่ต้องเบานะครับเป็นเหมือนออโต้นะครับ ปล่อยก็เร่งปิดก็เบานะครับตัวนี้เราก็เอาไปใช้กับคันเร่งคือใช้เบรกมือบีบเบรกหรือว่าเท้าเหยียบเบรกนะครับก็ต่อสวิตช์มาเข้าตัวนี้ด้วยนะครับ ให้เขาตัดมอเตอร์นะครับพอเราเหยียบเบรกปุ๊บเหยียบปุ๊บ เบรกก็หยุดไปเลยนะครับมอเตอร์ก็หยุดเลยนะครับตัดไฟ ตัดไฟจากกล่องไม่ให้เข้ามอเตอร์นะครับ ตัวนี้เราใช้ได้ทั้งคันเร่ง คันเร่งมือและคันเร่งเท้านะครับสังเกตถ้าเป็น volume นะครับเราเร่งสุดตัวเนี้ย เร่งสุดมันจะตัดนะครับ ตัดไปแล้วเราต้องเบาแล้วเร่งใหม่ แต่ถ้าเป็นคันเร่งแม่เหล็กไฟฟ้านะครับคันเร่งแม่เหล็กนะครับ อย่างเป็นคันเร่งมือแบบนี้นะครับก็จะใช้ได้ดี ครับชุดนี้เป็น ชุด modify นะครับสำหรับรถ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถ จักรยานไฟฟ้าก็ถือว่าเร็วเกินไปนะครับพันวัตต์ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสกูตเตอร์หรือว่าเป็นรถจ็อกรถ อะไรที่เราเอามาแปลงก็ใช้ได้นะครับทำเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับฉบับเริ่มต้นนะครับ หนึ่งพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ สามพัน รอบต่อนาทีนะครับ สามพัน รอบถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เราต้องไปทดให้รอบมันสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์ไซค์ ถ้ารอบมันขนาดนี้มันจะ ยังเบากว่าเครื่องยนต์อยู่นะครับยังไม่แรง ครับ อันนี้ใช้กับคันเร่งแบบมือ แล้วเราก็จะมีคันเร่งเท้านะครับ ซึ่งเป็นคันเร่งเท้าแบบนี้นะครับ แบบเหยียบ นะครับ คันเร่งเท้าเราก็ต่อ ต่อเข้าที่เดียวกันนะครับ มาตรฐานของกลุ่มนักประดิษฐ์นะครับ คือ หันเสียบอย่างนี้นะครับไปตุ่มไอตัวเสียบอยู่ข้างบนนะครับ หันแบบนี้ด้านขวาจะเป็นบวกตรงกลางเป็นลบนะครับ ขวาบวกกลางลบ ซ้ายเป็นเซ็นเซอร์เสมอนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เราก็เอามาให้ดูนะครับ เป็นมอเตอร์ modify นะครับ ใหม่นะครับ ของใหม่ สำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้ทำรถจักรยานไฟฟ้าจักรยานมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ หรือเอาไปทำเครื่องเลื่อยไม้ เรือบังคับ เรือใช้งาน หรืออะไรที่ท่านต้องการนะครับ ที่ต้องการรอบ ก็ใช้ได้นะครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราลองมาวัดรอบกันดูนะครับ ว่ารอบเขาจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับรอบ เราก็ใส่ ตัวนี้ไปแล้ว นี่นะครับ ตัวนี้ ตัวกดกดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราลอง แบบนี้นะครับคันเร่ง นี่นะครับ สามพันสี่นะครับ สามพันสี่ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ สามพันสามร้อย นะครับ แต่ว่าไฟเขาแรงนะครับ ไฟแรงก็จะขึ้น สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ นี่นะครับ เบาลงมาก็รอบก็จะลดลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดที่ตอบโจทย์นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้ทำรถไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ ท่านต้องการนำไปใช้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็ ลองดูนะครับ เพราะว่า ใช้งานได้ดี ในกรณีที่ท่านต้องการ นะครับ อืม สำหรับชุดนี้นะครับ ก็จะมี ประกอบได้หลายอย่างนะครับ จะเป็นคันเร่งเท้า หรือคันเร่งมือนะครับ คันเร่งมือเราก็จะมีให้ซ้ายและขวานะครับ คันเร่งมือตัวซ้ายนี่จะเป็นตัวจับมือขวาเป็นตัวเร่งนะครับ เป็นชุดนะครับ แล้วก็คันเร่งแบบ volume นะครับ ชุดนี้คันเร่ง volume ไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าเราเร่งสุดแล้วมันมันหยุดนะครับ ก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ ทุกครั้งที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็ต้องต่อเบรกเกอร์อย่างนี้นะครับ ต่อตัวเดียวนะครับเบรกเกอร์ไม่ว่าตัวนี้หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ การไฟเกินนะครับ เวลามันเกินมันจะตัดนะครับ อย่าเกินจะตัดทันทีนะครับ สำหรับชุดนี้นะครับ เบรกเกอร์ ในหนึ่งชุด ท่านก็สามารถที่จะเอาไปใช้ ทำงานแปลงรถทำงาน ดี ไอ วาย ของท่านได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ ที่มีความสามารถสูงนะครับ ตัวนี้มีพัดลมนะครับ มีพัดลมด้านหลังนะครับ เขาก็จะช่วยในการระบายความร้อนนะครับ เนื่องจากเราทำไว้สำหรับงานรถนะครับสำหรับงานรถ หรือว่างานที่เป็นการ ใช้งาน ที่มีลมพัดนะครับ ที่โล่งนะครับ มอเตอร์ก็จะร้อนร้อนสักหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะให้การระบายความร้อนได้นะครับ สำหรับ ชุดนี้นะครับ น้ำหนักขนาดแล้วก็ อุปกรณ์นะครับ ดูที่หน้าเว็บนะครับ เว็บของเว็บร้านนักประดิษฐ์นะครับ แล้วก็ ราคานะครับ ราคาก็จะอยู่ที่เว็บ ร้านนักประดิษฐ์นะครับ ราคาตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันแปดร้อย ทั้งชุดนะครับ เนื่องจากเป็นมอเตอร์ modify นะครับ ราคาจะสูงสักหน่อยนึง แต่ว่าเรารับประกันนะครับ การรับประกันก็คือรับประกันกรณีที่ขดลวดไหม้เป็นบางขดนะครับ อันนั้นความผิดพลาดของร้านนะครับ ขดลวดไหม้เป็นบางขด แต่ถ้าไหม้ทุกขดเหมือนกันดำเหมือนกันทุกขดนะครับ อันนั้นไม่รับประกันนะครับ เพราะว่าเบรกเกอร์ไม่ตัดนะครับ หรือใช้ไฟเกินกำลังตลอดเวลานะครับ แล้วก็กล่องก็เหมือนกันนะครับ กล่องนี้การประกันก็อยู่ที่ว่าไหม้เป็นบางจุดเล็กๆ อันนี้เรารับประกัน แต่จะไหม้เป็นวงกว้างใหญ่นะครับ อันนั้นมาหมดประกันนะครับ ไม่รับประกัน สาเหตุน่าจะเกิดจากเราใช้เบรกเกอร์คุณภาพไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องใช้เบรกเกอร์นะครับ คุณภาพดีๆนะครับ ที่ตัดไวนะครับเบรกเกอร์หรือเอ่อ ตัว overload สวิตช์ overload นะครับ ตัวนี้เขาอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ ตัดอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์ ใช้ ยี่สิบ แอมป์นะครับ peak สี่สิบ ก็คืออาจจะใช้ สามสิบ แอมป์ก็ได้นะครับ กรณีที่เราต้องการใช้กำลังสูง สามสิบ แอมป์แล้วตัดนะครับ ถ้า สามสิบ ไม่ตัดอันนั้นถือว่าใช้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นชุดหนึ่งเราจะมี มอเตอร์ control แล้วก็แถมตัวต่อสายไฟไปให้ด้วยนะครับ แล้วท่านก็เลือกนะครับ ราคาจะแตกต่างกันนะครับ ในชุดเซตนี้เราจะใส่ไว้เป็น ตัวคันเร่งนะครับ ราคา แปดสิบแปด นี่จะเป็นคันเร่งนะครับ ลองดูราคาในเว็บอีกทีนึงนะครับ เพื่อความแน่ใจนะครับ แล้วก็ คันเร่งเท้าก็จะเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะลดลงมานิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ให้การ สนับสนุน แล้วก็ติดตามกลุ่มของนักประดิษฐ์มาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ